ครับ สวัสดีครับ ชื่อสุบรรณกฤช ไกรคุ้มนะครับ ชื่อเล่นชื่อเสมาครับ ปัจจุบันเป็นศิลปินอิสระครับ งานที่ทำจะเป็นงานสไตล์ไทย miniature painting ครับ หรือว่าชื่อไทยก็คือจุลศิลป์ครับ ครับผมสำหรับเอกลักษณ์ในงานนะครับ ก็คือมันจะเป็นงานศิลปะไทยที่เล็กมากๆครับ ก็คือบางบางองค์ประกอบก็คือมันจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ ก็คือมันมันก็คือการพูดถึงแบบให้ผู้ชมได้สังเกตตั้งแต่ layer ใหญ่สุดไปยังเล็กสุดครับ มันเป็นการมองตั้งแต่เปลือกไปยังแก่นครับ แล้วก็ภายในภาพอะครับ มันก็จะพูดถึงเรื่องราวต่างๆครับ ทั้งปัญหาการเมืองหรือสังคมอะไรแบบนี้ครับ ผมมองว่าเหมือนศิลปะไทยของผมหรือโลกอุดมคติที่ผมสร้างขึ้นนะครับ มันมันมีหน้าที่เป็นภาพสะท้อนของความเป็นไทยในยุคสมัยปัจจุบันครับสำหรับที่ผมคิดว่ามันยากและท้าทายมากๆก็คือจริงๆมันทุกกระบวนการเลย เพราะว่าตั้งแต่ทำสีเราก็เหมือนทำสีแบบจากธรรมชาติ มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ขั้นตอนที่พิถีพิถันมากๆครับ แล้วก็พอส่วนของเรื่องการคิดงานมันก็มันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างโลกปัจจุบันกับกับความอุดมคติครับ มันก็เลยต้องคิดให้ถี่ถ้วนในการแบบใช้เทพหรือใช้สัญลักษณ์ต่างๆเป็นตัวแทนของบางสิ่งที่เราจะพูดนะครับ ครับผมก็คือสำหรับที่นิทรรศการฮัมเลตไทยนะครับ จะมีผลงานอยู่สองชิ้น ก็คือชิ้นนี้ชื่อว่า In Japan หรือว่า Inda Escape Holiday to Japan นะครับ มันก็ถ้าถ้าสังเกตมันก็จะเป็นแบบจิตรกรรมไทย แต่ว่าอยู่ในแบบสถาปัตยกรรมของญี่ปุ่นนะครับ มันคือการแบบพูดถึง pop culture ของคนไทยที่ที่ชอบไปชอบไปประเทศญี่ปุ่นครับ จากสัญลักษณ์ต่างๆ ภาพมีม ภาพวาด หรือแบบการ์ตูนมังงะ รวมไปถึงของฝากอะครับก็คือจริงๆความหมายมันก็จะแบบค่อนข้างค่อนข้างลึกมากๆ เพราะว่ามันมันเราใช้ตัวละครที่เป็นเป็นพระอินทร์ในการนำเสนอครับ ก็คือก็จะพระอินทร์ก็จะเปรียบเทียบเป็นเหมือนแบบผู้นำหรือผู้ที่มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของของของคนไทยให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ฮะ ครับ ชิ้นนี้มีชื่อว่า In Japan นะครับ หรือว่าชื่ออิงก็ Inda Escape Holiday to Japan ครับ เป็นเหมือนแบบการหนีเที่ยวของของพระอินทร์ครับ ในภาพมันก็จะเป็นแบบภาพพระอินทร์กำลังนั่งชงชาเขียวมัทฉะในบ้านที่มันจะดูแบบสไตล์ญี่ปุ่นบนเสื่อทาทามิกับช้างที่กำลังจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นอยู่ครับ มันพูดถึงเหมือนแบบ จริงๆคนไทยชอบ culture ของประเทศญี่ปุ่นมากๆครับ แบบมันก็เลยเป็นตัวแทนของภาพนี้ ในภาพก็จะเห็นสิ่งต่างๆที่ ที่มัน เล่าเรื่องราวของมันเองทั้งของฝากเทคโนโลยี หรือไม่ก็เป็นภาพวาดอาหารอะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง จริงๆแล้วมัน ในภาพมันก็จะสอดแทรกการเสียดสีทางการเมืองไว้ด้วยครับ เพราะว่าพระอินทร์ ผม ผม ใช้เป็นสัญลักษณ์ในการเล่าถึงแบบผู้นำหรือชนชั้นสูงในประเทศไทยครับ ซึ่งซึ่งมีหน้าที่ดูแลความเดือดร้อน ก็จะเห็นว่าพระอินทร์นั่งอยู่บน บน พรมที่ กำลังลุกไหม้อยู่เป็นลายไฟอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าก็เป็นงานแบบจิกกัดจิกกัดเล็กน้อย ซึ่งพูดถึงแบบ พูดถึงปัญหาแต่ว่าเราหนีปัญหาไปอยู่ที่อีกประเทศหนึ่งรวมถึงแบบหนีหนีความร้อนของประเทศไทยไปอยู่ที่ฟูจิที่อากาศดีกว่าครับครับชิ้นนี้ชื่อภาพว่า Sun and Moon Dance ครับ หรือว่าชื่อไทยก็คืองานเต้นรำใต้สุริยุปราคา ผมพูดถึงเรื่องราวความรักของผมเองกับ เรื่อง กฎหมายความเท่าเทียมทางเพศนะครับ มันคือเหมือนเป็นชิ้นจบของซีรีส์ Sun and Moon ก็คือผมเปรียบเทียบตัว นกยูงเป็นเป็นแฟนของผมเอง แล้วก็กระต่ายแทนตัวเองครับ แล้วที่จะสังเกตก็คือนกยูงที่มันแบบมีหางลำแพงสวยๆจริงๆมันมันแบบตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นเพศผู้ครับ ก็คือที่มันเต้นรำบนแบบซากปรักหักพังต่างๆเนี่ยมันพูดถึงเหมือนแบบ ความรักจริงๆมันแบบอยู่เหนือกฎหมายหรืออยู่เหนือ กฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ภาพนี้ก็เลยเป็นเหมือนการเป็นการแบบเซเลบรตกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่มันผ่านขึ้น โดยใช้แบบเหตุการณ์สุริยุปราคา ซึ่งเป็นการ เป็นตัวแทนของการโคจรของพระอาทิตย์กับพระจันทร์ที่มันมาโคจรในวงโคจรเดียวกันนะครับ